สวัสดีครับท่านผู้ฟัง กลับมาพบกับผมเช่นเคยบนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่อง ห่างหายกันมาหลายวันเลยครับเพราะว่าแอดมินเดินทางทำภารกิจทั้งสัปดาห์เลยครับตอนนี้ก็ลงตัวแล้วจึงกลับมานำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจให้กับท่านผู้ติดตามเช่นเดิม วันนี้ผมขอเสนอตอน ความอัศจรรย์ของพระพุทธบาทภูควายเงินที่เมืองเชียงคานจังหวัดเลย หลายท่านคงรู้จักเมืองเชียงคานจังหวัดเลยเป็นอย่างดี เพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงแห่งหนึ่ง จึงมีนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางไปเที่ยวเมืองเชียงคานเป็นจำนวนมากในแต่ละปี แต่ก็น้อยคนที่จะทราบว่าที่เมืองเชียงคานมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรไปกราบสักการะบูชา เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเชียงคานมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือพระพุทธบาทภูควายเงินนั่นเอง การนำเสนอในวันนี้ จะมีเรื่องราวในทางอภิญญาและเรื่องราวจากข้อมูลกรมศิลปากรประกอบกัน ขอท่านผู้ฟังนำเรื่องราวไปประกอบการพิจารณา ผมเป็นเพียงสื่อนำเรื่องราวมานำเสนอ โดยอ้างอิงแหล่งข้อมูลไว้อย่างชัดเจนเท่านั้น เรื่องราวมีอยู่ว่า เมื่อครั้งที่หลวงปู่เสากันตสีโล ได้พาหลวงปู่ชอบและคณะลูกศิษย์เดินทางธุดงค์แสวงหาธรรมที่เมืองนครเวียงจันทร์ เพื่อไปกราบสักการะพระธาตุหลวงหรือพระเจดีย์โลกะจุรามณี ซึ่งเป็นปูชนียสถานอันสำคัญยิ่งแห่งเมืองเวียงจันทร์ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชนชาวลาวทั้งประเทศ ตามตำนานกล่าวว่าพระธาตุหลวงมีประวัติการก่อสร้างนับพันปีเช่นเดียวกันกับพระธาตุพนมในประเทศไทย สถานที่แห่งนี้ ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญของประเทศลาว ตามตำนานอุรังคนิทานได้กล่าวไว้ว่า พระธาตุหลวงสร้างขึ้นคราวเดียวกันกับการสร้างนครเวียงจันทร์ ผู้สร้างก็คือพระเจ้าจันทบุรีประสิทธิศักดิ์ เจ้าเหนือหัวผู้ครองนครเวียงจันทร์พระองค์แรก พร้อมกับพระอรหันต์ห้าองค์ เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุส่วนหัวเหน่ายี่สิบเจ็ดพระองค์ ซึ่งได้อัญเชิญมาจากเมืองราชคฤห์ประเทศอินเดีย โดยก่อเป็นอุโมงค์หินคร่อมไว้ อุโมงค์นั้นกว้างได้ห้าวา ผนังหนาสองวา และสูงได้สี่วาสามศอก เมื่อได้ทำการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้วพระเจ้าจันทบุรีจึงได้มีพระราชดำรัสให้เสนาอำมาตย์สร้างวิหารขึ้นในเมืองจันทบุรีหรือนครเวียงจันทร์ห้าหลัง เพื่อให้เป็นที่อยู่จำพรรษาของพระอรหันต์ห้าองค์นั้นด้วย ตามตำนานดังกล่าวระบุว่าเกิดในช่วงพุทธศักราช สองร้อยส สามสิบแปด การที่หลวงปู่เสาร์พาหลวงปู่ชอบไปสักการะพระธาตุหลวงแห่งนี้ จึงถือว่าเป็นสถานที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างแน่นอน หลังจากที่พักที่เวียงจันทร์ไม่กี่วัน หลวงปู่เสาร์ได้พาหลวงปู่ชอบนั่งเรือข้ามฟากมาขึ้นฝั่งที่บ้านพรานพร้าวอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย จากนั้นได้เที่ยววิเวกตามฝั่งแม่น้ำโขงทวนขึ้นมาเขตเมืองเลย ถ้าเห็นว่าสถานที่แห่งใดเหมาะแก่การภาวนา หลวงปู่เสาร์ก็จะให้หยุดพักภาวนา พอพระเณรเริ่มคุ้นเคยสถานที่ หลวงปู่เสาร์ก็จะพาคณะเดินทางต่อไป หลวงปู่เสาร์ได้พาหลวงปู่ชอบพักภาวนาตามฝั่งแม่น้ำโขงหลายแห่ง เช่น บ้านสงาว บ้านปากชม บ้านคกไผ่เป็นต้น จากนั้นหลวงปู่เสาร์ได้พาคณะศิษย์เดินทางวิเวกมาที่อำเภอเชียงคาน ผ่านมาถึงบ้านผาแบ่น ซึ่งชาวบ้านได้บอกว่าที่ภูควายเงินมีพระพุทธบาทอยู่ที่นั่น ชาวบ้านจะเรียกกันว่า พระพุทธบาทภูควายเงิน รอยพระพุทธบาทภูควายเงินบ้านผาแบ่นอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย สร้างขึ้นมาสมัยใดนั้นไม่ปรากฏหลักฐานการบันทึก มีเพียงการสันนิษฐานจากกรมศิลปากรเท่านั้น ชาวบ้านก็ไม่ทราบประวัติของรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ ต่างคนก็ต่างพูดไปตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ แต่ละคนที่สอบถาม ก็บอกว่าเกิดมาก็เห็นรอยพระพุทธบาทนี้แล้วทั้งสิ้น เมื่อทราบเรื่องราวนี้ หลวงปู่เสาร์จึงปรารถนาจะพาคณะศิษย์ขึ้นไปภาวนาที่ภูควายเงิน ท่านจึงขอให้ชาวบ้านพาไปพักที่นั่น ชาวบ้านได้พากันช่วยแบกบริขารไปยังภูควายเงิน ซึ่งก็ใช้เวลานานพอสมควร เพราะสมัยนั้นการเดินทางไปยังพระพุทธบาทยังไม่มีถนนตัดผ่าน ซึ่งจะต้องใช้มือเกาะเกี่ยวเถาวัลย์ยันต้นไม้ขึ้นไป กว่าจะถึงที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทก็เล่นเอาเหนื่อยกันทุกคน เมื่อขึ้นไปถึงที่รอยพระพุทธบาทแล้ว หลวงปู่เสาร์ท่านก็เห็นว่าที่รอยพระพุทธบาทมีพืชพันธุ์ปกคลุม ดูไม่สวยงาม หลวงปู่เสาร์จึงบอกชาวบ้านไปว่า พรุ่งนี้พระเณรจะทำความสะอาดรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ ขอให้ชาวบ้านมาช่วยกันหลายๆคนด้วยนะ ซึ่งชาวบ้านก็รับปากแล้วก็ลากลับไป ในคืนนั้นเองครับ หลวงปู่เสาร์ท่านก็ได้นิมิตเห็นนางฟ้านางหนึ่ง มีรัศมีเปล่งประกายสวยงาม ผิวพรรณเหมือนฉาบด้วยทองคำ กิริยามารยาทดูเรียบร้อยงามตา นางฟ้านางนี้ได้เข้ามากราบหลวงปู่เสาร์เพื่อแสดงความเคารพ หลวงปู่เสาร์จึงกำหนดจิตถามนางฟ้าไปว่า เธอเป็นใคร มาจากไหน มาทำอะไรที่นี่ นางตอบว่า นางชื่อสุวรรณเทวา มีวิมานอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ การที่มาที่นี่ เพื่อพาบริวารมากราบรอยพระพุทธบาท และมากราบพระคุณเจ้า เพราะได้ยินมาว่าท่านจะพาชาวบ้านมาทำความสะอาดพระพุทธบาทแห่งนี้ จึงมาขอร่วมอนุโมทนาในกุศลดังกล่าว หลวงปู่เสาร์จึงกำหนดจิตถามต่อว่า เธอรู้หรือไม่ว่า พระพุทธบาทแห่งนี้ใครเป็นผู้สร้าง นางสุวรรณเทวาได้ตอบว่า เจ้ามหาชีวิตผู้ครองนครเชียงทอง ได้เป็นผู้สั่งให้เจ้าผู้ครองนครจันทรบูรณ์ สร้างขึ้นเมื่อคราวพระพุทธศาสนาผ่านล่วงมาห้าร้อยปี เจ้าผู้ครองนครจันทรบูรณ์จึงสร้างรอยพระพุทธบาทจำลองประดิษฐานที่ภูควายเงินแห่งนี้ เพื่อให้เหล่ามนุษย์และเทวดาได้กราบไหว้บูชาเพื่อเป็นการระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า โดยมีปริศนาธรรมที่ว่า พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย หากอยากบรรลุมรรคผลนิพพาน เพื่อก้าวพ้นจากกองทุกข์นั้น ขอให้ท่านทั้งหลายจงพากันเดินตามรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าให้พากันเดินตามรอยวัดปฏิบัติที่พระพุทธองค์ได้ทรงสั่งสอนไว้เถิด แล้วท่านทั้งหลายจะก้าวพ้นจากกองทุกข์ทั้งมวลได้ นางสุวรรณเทวาได้บอกว่าการเวลาล่วงเลยไปพระพุทธบาทแห่งนี้จึงชำรุดทรุดโทรม ไม่มีใครขึ้นมาฟื้นฟูบูรณะ พระพุทธบาทแห่งนี้เลย จนกระทั่งคณะของพระคุณเจ้าได้ขึ้นมาภาวนาในวันนี้ จากนั้นนางสุวรรณเทวาได้นิมนต์ให้หลวงปู่เสาได้อยู่ปฏิบัติธรรมที่ภูควายเงินแห่งนี้ แต่องค์หลวงปู่เสาท่านก็ได้ปฏิเสธไปท่านบอกว่า ท่านเป็นเพียงผู้วิเวกธุดงค์แสวงหาธรรมผ่านมา ไม่อยากยึดติดณสถานที่แห่งใด ต่อไปการข้างหน้า จะมีผู้มีบุญวาสนามาผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ ซึ่งนางฟ้าก็ไม่รบเร้าท่าน ด้วยเข้าใจจุดประสงค์การแสวงหาธรรมของหลวงปู่เสาและได้กราบลากลับไป วันรุ่งขึ้นชาวบ้านได้พากันมาช่วยทำความสะอาดรอยพระพุทธบาทจนดูสะอาดงามตา และหลวงปู่เสาก็ได้พาคณะศิษย์พักภาวนาอยู่ห้าวัน จึงได้จาริกธุดงค์ต่อไป สำหรับข้อมูลจากกรมศิลปากรได้เขียนไว้ว่า แต่เดิมคงเป็นรอยธรรมชาติบนแท่นหินแกรนิต และได้ทำการฉาบปูนตกแต่ง และซ่อมแซมอย่างน้อยสองครั้งคือในช่วงประมาณก่อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เนื่องจากถูกลักลอบทุบทำลาย ลักษณะนิ้วพระบาทเรียบเสมอกันสลักลายก้นหอย กลางฝ่าพระบาทตกแต่งลวดลายกลีบดอกไม้เลียนแบบพระธรรมจักร ด้านข้างยกเป็นสันขอบขึ้นมาเล็กน้อย มีขนาดกว้าง หนึ่งจุดแปด เมตรและ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร ยาวประมาณ สอง เมตร สันนิษฐานว่ามีอายุอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ในช่วงสมัยวัฒนธรรมล้านช้าง ทุกๆปีจะมีงานเทศกาลนมัสการเป็นประจำในช่วงวันเพ็ญเดือนสามหรือเดือนสี่ นี่ก็เป็นเรื่องราวความสำคัญเป็นตำนานเล่าขาน ในบันทึกประวัติหลวงปู่เสาร์ที่พาคณะศิษย์ธุดงค์แสวงหาธรรม ปัจจุบันพระพุทธบาทภูควายเงินก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเชียงคาน ท่านใดที่เดินทางไปถึงแล้ว ก็ควรขึ้นไปกราบสักการะกันด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราวที่นำเสนอก็มีสั้นๆเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตามช่อง FaithThaiStory บนช่อง YouTube ด้วยนะครับ ผมยังมีเรื่องราวมานำเสนอให้รับชมรับฟังกันอีกมากมาย ท่านผู้ฟังสามารถรับชมรับฟังเรื่องราวตำนานครูบาอาจารย์ ตำนานพระพุทธศาสนา ตำนานความศรัทธาและความเชื่อท้องถิ่น รวมถึงเรื่องราวการเดินทางท่องเที่ยวตามรอยความศรัทธา ได้บนช่อง YouTube ช่องนี้ FaithThaiStory และติดตามการอัปเดตของผมได้บนเพจ Facebook ที่เพจภารกิจเที่ยววัด โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ